สวัสดีค่ะเพื่อนๆ วันนี้เราจะมาทำผัดหมี่โคราชกันค่ะ อันดับแรกเราก็จะมาใส่น้ำมันลงไปก่อนนะคะ ใส่หมูลงไปผัดให้สุกค่ะ พอหมูสุกแล้วเราก็จะตักขึ้นกันนะคะ ใส่หอมกับกระเทียมที่สับลงไปเลยค่ะ หอมมากๆเลยค่ะ ใส่เต้าเจี้ยวลงไป1ช้อน ใส่พริกป่นลงไปค่ะ ใส่น้ำมะขามเปียกลงไปค่ะ ตามด้วยน้ำตาลปี๊บกับน้ำตาลทรายค่ะ และน้ำปลาค่ะ ผัดให้หอมเลยนะคะ น้ำตาลละลายหมดแล้วให้ใส่น้ำเปล่าลงไปเลยค่ะ ตามด้วยหมูสามชั้นที่เราผัดเอาไว้กันเลยนะคะ ตอนนี้หอมมากๆเลยค่ะ วันนี้น้องพลอยใช้เป็นเส้นจันทร์นะคะก็เหนียวนุ่มดีค่ะ เราก็จะใส่เส้นลงไปเลยนะคะ ถ้าน้ำน้อยเพื่อนๆสามารถเติมน้ำเพิ่มได้ค่ะ โอ้ น้องพลอยลืมใส่ซีอิ๊วดำ เดี๋ยวจะใส่ขั้นตอนนี้เลยนะคะ เส้นของเราเริ่มสุกแล้ว สามารถปิดแก๊สได้เลยค่ะ ใส่ต้นหอมลงไปเลยนะคะ ผัดหมี่ของเราเสร็จแล้ว น่าทานมากๆเลยค่ะ เดี๋ยวน้องพลอยขอชิมก่อนนะคะ อร่อยมากๆเลยค่ะ ถ้าอย่างนั้นเพื่อนๆลองไปทำตามกันดูได้นะคะ ถ้าเพื่อนๆชอบคลิปนี้ก็อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe เพื่อเป็นกำลังใจให้น้องพลอยด้วยนะคะ ขอบคุณค่ะ